ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ท่ามกลางทุ่งนาที่เขียวขจี มีบ้านไม้หลังเก่าๆหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพงษ์และนวล สามีภรรยาที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานเป็นเวลาหลายปี พงษ์เป็นชายวัยกลางคนที่มีอาชีพทำนาเป็นอาชีพหลัก เขาเป็นคนขยันขันแข็ง รักครอบครัว และทุ่มเทให้กับการทำนาของเขาเป็นอย่างมาก นวลภรรยาของเขาเป็นหญิงกลางคนที่มีจิตใจอ่อนโยน นอกจากจะช่วยงานในไร่นาแล้ว เธอยังดูแลบ้านและทำสวนผักเล็กๆรอบบ้านอีกด้วย พวกเขาใช้ชีวิตที่เงียบสงบในชนบทและมีความสุขในวิถีชีวิตที่เรียบง่าย เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น พงษ์ตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงนกร้องที่ขับขานอยู่ในทุ่งนา เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นทุ่งนาที่เขียวขจีและสดใส เขารู้สึกสดชื่นและมีพลังในการเริ่มต้นวันใหม่ นวล เช้าแล้วจ้ะ ตื่นเถอะ วันนี้เรามีงานเยอะเลยนะ พงษ์พูดพร้อมกับยิ้มให้กับภรรยาที่กำลังลุกขึ้นจากเตียง นวลยิ้มกลับ จ้าพี่พงษ์ วันนี้ฉันจะทำข้าวเช้าให้พี่ก่อนนะจ๊ะ แล้วเราค่อยไปทำงานในนากันนะพี่ หลังจากทานข้าวเช้าเสร็จ พงษ์และนวลก็ออกไปที่ทุ่งนา พวกเขาทำงานช่วยกันอย่างตั้งอกตั้งใจและเต็มไปด้วยความสุข แต่ในใจลึกๆของพวกเขานั้นยังมีความเหงาและความกังวลเกี่ยวกับอนาคต เนื่องจากพวกเขาไม่มีลูกที่จะสืบทอดงานที่ทำต่อไป พี่พงษ์จ๊ะ ฉันคิดว่าเราควรจะปลูกต้นไม้เพิ่มตรงนั้นดีไหมจ๊ะ นวลชี้ไปที่มุมหนึ่งของทุ่งนา อืม ก็ดีนะนวล เราจะได้มีผลไม้เก็บกินเพิ่มขึ้นมาด้วย พงษ์ตอบพร้อมกับรอยยิ้ม ท่ามกลางความสงบสุขและความเงียบสงบของทุ่งนา ชีวิตของพงษ์และนวลก็ดูเหมือนจะเรียบง่ายและมีความสุข แต่ลึกๆ พวกเขายังมีความหวังเล็กๆ ที่จะมีใครสักคนมาเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับครอบครัว ในคืนวันหนึ่ง ขณะที่พงษ์และนวลกำลังนั่งเล่นอยู่ที่ลานหน้าบ้าน พวกเขาสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่แปลกประหลาดอยู่ในทุ่งนา มันเป็นแสงสว่างจางๆ ที่กระพริบอยู่ไกลๆ พวกเขาทั้งคู่มองหน้ากันด้วยความสงสัย พี่พงษ์ ตรงนั้นมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ นวลถามด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้น พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะนวล ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปดูละกันนะ พงษ์ตอบกลับด้วยเสียงที่มั่นใจ รุ่งเช้า พงษ์และนวลตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตื่นเต้นและความสงสัย พวกเขารีบออกจากบ้านและมุ่งหน้าไปยังทุ่งนาที่เห็นแสงสว่างแปลกประหลาดเมื่อคืน นวล ไปเร็วเข้า ไปดูกันว่ามันคืออะไร พงษ์กล่าวด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้น ขณะที่เขาจับมือภรรยา และเร่งเดินไปยังจุดที่เห็นแสงสว่างเมื่อคืนนี้ เมื่อพวกเขาเดินมาถึงจุดนั้น ทั้งคู่ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า พวกเขาพบลังไม้เก่าๆ วางอยู่กลางทุ่งนา และในลังนั้นมีเด็กทารกนอนอยู่ พี่พงษ์นี่มันเด็กทารกจริงๆด้วยจ้ะ เราจะทำยังไงดี นวลร้องด้วยความตกใจและแฝงไปด้วยความดีใจในเวลาเดียวกัน พงษ์รีบเข้าไปดูใกล้ๆ เด็กทารกนั้นเป็นเด็กชาย มีผิวขาวอมชมพู และกำลังนอนหลับอย่างสบาย พวกเขาทั้งคู่มองหน้ากันด้วยความสับสนและความตื่นเต้น เราจะทำยังไงดีจ๊ะพี่พงษ์ เด็กคนนี้มาจากไหนกันก็ไม่รู้ ใครเนาะช่างใจร้าย เอาเจ้าตัวเล็กมาทิ้งได้ลงคอ นวลถามด้วยความกังวล พี่ก็ไม่รู้ว่าเด็กคนนี้มาจากไหนนะนวล แต่ว่าตอนนี้เราก็คงจะต้องช่วยเขาก่อน เด็กคนนี้ต้องการการดูแล พงษ์ตอบกลับด้วยเสียงที่มั่นใจและอบอุ่น นวลอุ้มเด็กทารกขึ้นมาอย่างระมัดระวัง และค่อยๆพากลับไปที่บ้าน พวกเขาทั้งคู่รู้สึกได้ว่าชีวิตของพวกเขากำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อกลับมาถึงบ้าน นวลและพงษ์พยายามดูแลเด็กทารกอย่างดีที่สุด พวกเขาหาผ้าห่มมาให้ความอบอุ่น และหานมให้กับเด็กน้อย พี่พงษ์เด็กน้อยคนนี้น่ารักมากเลยนะจ๊ะ เขาทำให้ฉันรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วล่ะจ้ะ นวลพูดพร้อมกับน้ำตาที่ไหลด้วยความซาบซึ้ง ใช่จ้ะนวล เขาคือของขวัญที่เรารอคอยมาตลอด เราจะต้องเลี้ยงดูเขาให้ดีที่สุดนะ พงษ์ตอบกลับพร้อมกับยิ้ม จากวันนั้นชีวิตของพงษ์และนวลก็เปลี่ยนไป พวกเขาได้พบกับความสุขและความหวังใหม่ในชีวิต แม้ว่าเด็กทารกนี้จะมาจากที่ไหนและมีความลับอะไร พวกเขาก็พร้อมจะเผชิญหน้ากับมันด้วยกัน ตั้งแต่วันที่พงษ์และนวลพบเด็กทารกในลังไม้ ชีวิตของพวกเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาตัดสินใจตั้งชื่อเด็กน้อยคนนี้ว่า เมตตา เพื่อแสดงถึงความรักและความกรุณาที่พวกเขามีให้กับเด็กคนนี้ เมตตาเป็นเด็กที่น่ารักและแข็งแรง เขาเติบโตขึ้นด้วยความรักและความเอาใจใส่จากพงษ์และนวล นวลใช้เวลาส่วนใหญ่ในการดูแลเมตตาและสอนสิ่งต่างๆที่เด็กควรรู้ ส่วนพงษ์ก็มักจะพาเมตตาไปที่ทุ่งนาและสอนให้เขารู้จักวิถีชีวิตของชาวนา พี่พงษ์ดูสิจ๊ะ เมตตาเริ่มเดินได้แล้วนะจ๊ะพี่ นวลร้องด้วยความตื่นเต้นเมื่อเห็นลูกน้อยของพวกเขาเดินครั้งแรก พงษ์ยิ้มกว้าง เก่งมากเลยเมตตา พ่อภูมิใจในตัวเจ้ามากเลยนะ ทุกๆวันเมตตาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเติบโตขึ้นในบรรยากาศที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรัก แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าเมตตามาจากไหน แต่สิ่งสำคัญคือความรักและความผูกพันที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขาทั้งสามคนนั่นเอง หลายปีผ่านไป เมตตาเติบโตขึ้นเป็นเด็กชายที่ฉลาดและขยันขันแข็ง เขาช่วยพ่อและแม่ทำงานในทุ่งนาและดูแลสวนผักรอบบ้าน ความอบอุ่นและความรักที่พงและนวลมีให้กับเมตตาทำให้เขาเป็นเด็กที่มีจิตใจดีและกรุณา วันหนึ่ง เมตตาถามพงด้วยความสงสัย พ่อครับ ทำไมผมถึงไม่มีพี่น้องเหมือนเพื่อนคนอื่นล่ะครับ พงยิ้มและตอบอย่างอ่อนโยน เมตตา ลูกเป็นของขวัญที่พิเศษที่สุดสำหรับพ่อและแม่แล้วนะ ความรักที่พ่อกับแม่มีให้เจ้า มันมากมายเกินกว่าจะบรรยายได้ นวลเสริม ใช่จ้ะเมตตา เจ้าคือแสงสว่างในชีวิตของพ่อกับแม่นะ พ่อกับแม่รักและจะดูแลเจ้าตลอดไป เมตตารู้สึกได้ถึงความอบอุ่นและความรักที่พ่อแม่มีให้กับเขา และเขาก็สัญญาว่าจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจในตัวเขาอยู่เสมอ เวลาผ่านไป เมตตาเติบโตเป็นหนุ่มที่แข็งแรงและมีจิตใจดี นอกจากการช่วยงานในบ้านและทุ่งนาแล้ว เมตตายังตั้งใจเรียนหนังสือเป็นอย่างมาก เขาเป็นเด็กหนุ่มที่เรียนเก่งและมีความมุ่งมั่นในการศึกษา พงและนวลภาคภูมิใจในตัวเมตตาลูกชายคนเดียวของเขาเป็นอย่างมาก และพยายามสนับสนุนลูกชายในทุกๆด้าน เมตตา พ่อดีใจที่เจ้าตั้งใจเรียนและช่วยงานที่บ้านอย่างขยันขันแข็งนะ เจ้าทำให้พ่อกับแม่นะภูมิใจมากเลยนะรู้ไหม พงพูดด้วยความภาคภูมิใจในตัวของลูกชาย ขอบคุณครับพ่อ ผมจะตั้งใจเรียนและทำงานหนักเพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจในตัวผมเสมอนะครับ เมตตาตอบพร้อมกับรอยยิ้ม นวลเข้ามาเสริม ใช่จ้ะลูก พ่อกับแม่รักและสนับสนุนเจ้าในทุกๆด้านเลยนะ ลูกเป็นของขวัญที่พิเศษที่สุดสำหรับพ่อกับแม่แล้ว เมตตารู้สึกถึงความรักและการสนับสนุนที่พ่อกับแม่มีให้กับเขาอย่างเต็มที่ ทำให้เขามีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆให้ดีที่สุด เมตตาใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือและศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เขาใฝ่ฝันที่จะมีโอกาสนำความรู้ที่ได้เรียนมาใช้พัฒนาชุมชนและครอบครัวของเขา วันหนึ่ง เมตตาบอกกับพ่อและแม่ว่า เขาต้องการจะไปศึกษาต่อในเมืองกรุง เพื่อให้ได้ความรู้มากยิ่งขึ้น พ่อครับ แม่ครับ ผมอยากจะไปเรียนต่อในเมือง เพื่อที่ผมจะได้นำความรู้กลับมาพัฒนาชุมชนของเรา และผมอยากให้พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวผมครับ เมตตากล่าวด้วยความตั้งใจ พงและนวลมองหน้ากันและยิ้มด้วยความภาคภูมิใจ ลูก พ่อกับแม่สนับสนุนเจ้าเสมอ ไม่ว่าจะตัดสินใจทำสิ่งใด พ่อกับแม่ก็เชื่อว่าเจ้าจะทำได้นะ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับพ่อ ผมจะทำให้ดีที่สุด และจะกลับมาพัฒนาบ้านเราให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ เมตตากล่าวด้วยความมั่นใจ เมื่อถึงวันที่เมตตาต้องจากบ้านไปเรียนต่อในเมืองกรุง พงษ์และนวลก็มาส่งลูกชายด้วยความภาคภูมิใจและความห่วงใย พวกเขาให้คำมั่นสัญญาว่าจะรอวันที่เมตตากลับมา พร้อมกับความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆ เมตตา ดูแลตัวเองดีๆนะลูก เมืองกรุงมีอะไรหลายอย่างที่แตกต่างจากบ้านเรา พ่อกับแม่จะรอจะกลับมานะ พงษ์กล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ใช่จ้ะลูก พ่อกับแม่รักและเป็นห่วงลูกเสมอนะจ๊ะ อย่าลืมทานข้าวให้เยอะๆ นอนหลับให้เพียงพอนะ อย่าหักโหมมากจนเกินไป นวลกล่าวด้วยน้ำตาคลอ ครับพ่อ แม่ ผมสัญญาว่าจะกลับมาพัฒนาบ้านเรา ผมจะไม่ลืมสิ่งที่พ่อกับแม่สอนครับ เมตตากล่าวด้วยความมั่นใจ เมื่อเมตตาเดินทางมาถึงเมืองกรุง เขาพบกับความเจริญรุ่งเรือง และความมีชีวิตชีวาที่แตกต่างไปจากชนบทอย่างสิ้นเชิง เมตตาหลงไหลในแสงสีเสียง และวิถีชีวิตที่เร่งรีบของเมืองใหญ่ เขาตั้งใจเรียนและทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆ ที่มีความคิดและความฝันเช่นเดียวกับเขา แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมตตาเริ่มเข้ากับวิถีชีวิตในเมืองใหญ่ได้ดีขึ้น เขามีโอกาสทำงานพิเศษ และพบเจอสิ่งใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถของเขา เมตตารู้สึกได้ถึงการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงในตัวของเขาเอง เขารู้สึกว่าตัวเองมีโอกาสที่จะสร้างอนาคตที่สดใสและประสบความสำเร็จในเมืองใหญ่ แต่ในขณะเดียวกัน เมตตาก็เริ่มลืมความฝันและคำสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อแม่ เขาหลงลืมในชีวิตที่สะดวกสบาย และไม่เคยคิดถึงการกลับไปใช้ชีวิตที่ชนบทอีกเลย ที่บ้านในชนบท พงษ์และนวลยังคงทำงานในทุ่งนาและดูแลบ้านเรือนเหมือนเดิม พวกเขาตั้งหน้าตั้งตารอคอย วันที่เมตตาลูกชายคนเดียวจะกลับมาพร้อมกับความหวังและความฝันที่เคยให้กันไว้ พี่พงษ์ เมตตาไม่ได้เขียนจดหมายมานานแล้วนะจ๊ะ ลูกจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ฉันเป็นห่วงลูกจังเลยจ้ะพี่ นวลพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า ใจเย็นๆนวล เมตตาคงยุ่งกับการเรียนและการทำงานน่ะ เราต้องเชื่อมั่นในตัวลูก ว่าลูกจะต้องกินอิ่มและนอนหลับอย่างแน่นอน ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก พงษ์ตอบด้วยความหวังและปลอบใจภรรยา แต่นานวันเข้า ความหวังก็เริ่มจางหายไป พงษ์และนวลไม่รู้ว่าเมตตากำลังทำอะไรอยู่ และอยู่ที่ไหน พวกเขาทั้งคู่ยังคงรอคอยด้วยความหวังที่ริบหรี่ เช้าตรู่วันหนึ่ง พงษ์และนวลตื่นขึ้นมาเตรียมตัวไปขายผักที่ตลาดในหมู่บ้าน พวกเขาเก็บผักสดๆจากสวนที่ปลูกไว้ และบรรจุลงในตะกร้าอย่างเรียบร้อย พี่พงษ์ฉันคิดว่าเราน่าจะเก็บผักไปขายเยอะๆหน่อยนะจ๊ะวันนี้ เห็นว่าในหมู่บ้านมีงานด้วยนะจ๊ะ นวลพูดด้วยรอยยิ้ม ใช่จ้ะนวล วันนี้คงจะขายดีน่าดูเลยนะ พงษ์ตอบกลับด้วยความหวัง พวกเขาออกจากบ้านพร้อมกับตะกร้าผักและเดินทางไปยังตลาด บรรยากาศเช้าวันนั้นเต็มไปด้วยความสดชื่นและเสียงนกที่ขับขาน พวกเขาไม่รู้เลยว่านี่จะเป็นเช้าที่เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล ขณะที่พงษ์และนวลเดินอยู่ข้างถนน มีรถคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วสูงและเสียการควบคุม พุ่งตรงมาที่พวกเขา ทั้งสองคนพยายามหนีแต่ก็ไม่ทัน รถชนเข้ากับพวกเขาอย่างแรง พงษ์และนวลล้มลงกับพื้น และพวกเขาเสียชีวิตในทันที ข่าวการเสียชีวิตของพงษ์และนวลกระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านทุกคนต่างรู้สึกตกใจ และเศร้าโศกกับสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาไม่เพียงสูญเสียคนดีที่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน แต่ยังเสียเพื่อนบ้านที่รักและคอยช่วยเหลือกันมาโดยตลอด เมื่อข่าวการเสียชีวิตของพ่อและแม่ไปถึงเมตตาในเมืองกรุง เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย เมตตารู้สึกผิดและเศร้าใจที่เขาไม่ได้กลับไปหาพ่อแม่ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เขาตัดสินใจกลับบ้านในทันทีเพื่อร่วมงานศพและอำลาพ่อแม่เป็นครั้งสุดท้าย เมื่อเมตตากลับมาถึงหมู่บ้าน เขาพบว่าทุกอย่างได้เปลี่ยนไปเสียแล้ว บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น บัดนี้เงียบเหงาและว่างเปล่า เมตตาเดินไปที่สวนผักที่พ่อและแม่เคยดูแลและนั่งลงด้วยความเศร้า พ่อ แม่ ผมขอโทษนะครับ ที่ไม่ได้กลับมาหาพวกท่าน ผมเสียใจจริงๆ เมตตาพูดด้วยน้ำตาที่ไหลออกมาไม่หยุด หลังจากงานศพเสร็จสิ้น เมตตาตัดสินใจที่จะไม่กลับไปที่เมืองกรุงอีก เขาต้องการใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้าน และสานต่อความฝันของพ่อแม่ เขาจะดูแลสวนผักและทุ่งนาให้เจริญรุ่งเรือง และนำความรู้ที่ได้เรียนมา มาใช้พัฒนาในชุมชนของเขา ความรู้สึกผิดและความเสียใจที่เมตตามีต่อการที่เขาไม่ได้กลับมาดูแลพ่อแม่ เกิดขึ้นมาอย่างหนักหน่วงในใจของเขา เขานึกถึงความรักและความอบอุ่นที่พ่อและแม่เคยมอบให้กับเขาตั้งแต่เขายังเด็ก ความทรงจำเหล่านั้นกลับมาอย่างชัดเจนในใจของเขา ทำไมผมถึงไม่กลับมาบ้านให้เร็วกว่านี้ ทำไมผมถึงปล่อยให้ตัวเองหลงใหลในชีวิตที่เมืองกรุง จนลืมพ่อกับแม่ไป เมตตาบ่นกับตัวเอง ผมจะไม่ปล่อยให้พ่อกับแม่ผิดหวังในตัวผมอีก ผมจะทำให้หมู่บ้านนี้เป็นที่ที่น่าอยู่ และเต็มไปด้วยความรัก เหมือนที่พ่อกับแม่เคยมอบมันให้กับผม เมตตาพูดกับตัวเอง พร้อมกับแรงผลักดันที่เกิดขึ้นใหม่ ในทุกวันเมตตาออกไปทำงานในทุ่งนาและดูแลสวนผัก เขาใช้ความรู้ที่ได้เรียนมาจากเมืองกรุง มาประยุกต์ใช้ในการทำเกษตร ทำให้ผลผลิตดีขึ้น และมีคุณภาพที่มากยิ่งขึ้น ชาวบ้านต่างชื่นชมและยอมรับในความสามารถและความตั้งใจของเมตตา เมตตา เจ้าทำให้พ่อกับแม่ของเจ้าภูมิใจแน่นอน พวกเราเห็นถึงความตั้งใจของเจ้า ลุงคนหนึ่งได้กล่าว ขอบคุณครับ ผมจะทำให้ดีที่สุด ผมจะทำให้พ่อกับแม่มองลงมาจากสวรรค์และภูมิใจกับผมครับ เมตตาตอบด้วยความมุ่งมั่น เมตตาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างในการพัฒนาหมู่บ้านและดูแลสวนผักและทุ่งนาที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้ ความมุ่งมั่นและความขยันขันแข็งของเขาทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น และชีวิตคนในหมู่บ้านก็ดีขึ้นอย่างมาก ชาวบ้านทุกคนเห็นถึงความตั้งใจและความพยายามของเมตตา พวกเขาชื่นชมและยกย่องเมตตาให้เป็นผู้นำคนใหม่ของหมู่บ้าน เมตตาไม่เพียงแค่พัฒนาการเกษตร แต่ยังช่วยสร้างสรรค์กิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาชุมชนและสร้างความสามัคคีในหมู่บ้านอีกด้วย วันหนึ่ง ขณะที่เมตตากำลังทำงานในหมู่บ้าน เขามองไปที่ท้องฟ้าสีครามและระลึกถึงพ่อแม่ ความรู้สึกผิดที่เคยมีเริ่มจางหายไป เมตตารู้สึกได้ว่าพ่อกับแม่ของเขาคงภูมิใจในตัวเขาและเห็นถึงความสำเร็จที่เขาทำได้ พ่อครับ แม่ครับ ผมหวังว่าพ่อกับแม่จะภูมิใจในตัวผมนะครับ ผมจะทำให้หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่ และเต็มไปด้วยความรักเหมือนที่พ่อกับแม่เคยทำนะครับ เมตตาพูดกับตัวเองพร้อมกับรอยยิ้ม เวลาผ่านไป หมู่บ้านเล็กๆที่เคยเงียบเหงา กลับเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา เด็กๆวิ่งเล่นในทุ่งนา ชาวบ้านช่วยกันทำงานและดูแลซึ่งกันและกัน เมตตาได้สร้างสรรค์หมู่บ้านที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยความรักที่พ่อกับแม่ของเขาได้ฝันไว้ เย็นวันหนึ่ง เมตตานั่งพักที่ลานหน้าบ้าน เขามองดูทุ่งนาที่เขียวขจี และรู้สึกถึงความสงบสุขในใจ เมตตารู้ว่าเขาได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อพ่อและแม่และคนในชุมชนของเขา ในที่สุดผมก็ทำสำเร็จแล้วนะครับ พ่อแม่ ผมขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อและแม่ได้สอนผม ให้กำลังใจผมมาโดยตลอด ผมคิดถึงพ่อกับแม่นะครับ เมตตาพูดกับลมที่พัดผ่านด้วยความอิ่มเอมใจ และแล้วชีวิตในหมู่บ้านก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง เมตตาได้เรียนรู้ว่าความรักและความกรุณาที่พ่อและแม่ของเขามอบให้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาแข็งแกร่ง และพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่ง เขาสัญญากับตัวเองว่าจะดูแลและปกป้องหมู่บ้านนี้ด้วยหัวใจและความรักที่เขามีอยู่เสมอ